ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้อยู่กับซีรีส์ทีม สามร้อย บาทซีซั่นสองครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าคลิปน้อยซะหน่อยด้วยนะครับผมนะนี่กราบขออภัยล่วงหน้าก่อนเลยด้วยครับช่วงนี้ผมพยายามเคลียร์นั่นนู่นนี่ให้มันลงตัวอยู่นะครับเพราะว่าช่วงสิ้นปีนี้นะครับหรือว่าช่วงต้นปีหน้าเนี่ยผมจะมีงานสำคัญนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเคลียร์หน่อยแต่จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะทุกคนครับมาช้าหน่อยกราบขออภัยทุกคนครับผมนะเหมือนอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ลงเลยนะตอนนี้กลับมาทำแล้วนะครับมาครับผมสำหรับทีม สามร้อย บาทซีซั่นสองของเราครับอัปเดตอะไรก่อนดีอัปเดตทีมมันก่อนเลยนะครับตอนนี้มูลค่าทีมอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสน เอ็ม นะครับหลักๆตอนนี้ทีมเราเหลือเสริมอยู่อีกไม่กี่ตำแหน่งแล้วทุกคนครับหลักๆเนี่ยเปอร์ตีเหมือนใช้ไปใช้มาก็โอเคนะทุกคนครับก็เลยคิดว่าอาจจะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับหลักๆนะครับกุลิตเนี่ยผมอยากจะอัพให้มันเป็นปีที่มันเก่งขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะครับจะได้ช่วยเรื่องของเกมรุกที่จริงตัวนี้ก็เก่งแล้วนะแต่อยากได้ปีที่มันใหม่กว่านี้สักหน่อยครับเอเดนอาซานะครับแล้วก็ทางด้านของเปโดครับเราจะเปลี่ยนสามเกมรุกของเราที่เหลือเนี่ยผมถือว่าลงตัวแล้วนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้ผมแทบไม่ได้ไต่ rank เลยทุกคนครับผมนะเล่นไปไม่ได้ถึงสิบเกมนะครับณตอนนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าไม่น่าถึงบอลดำทุกคนครับไม่น่ามีเวลามานั่งไต่เหมือนอ่าซีซั่นที่ผ่านมาแล้วนะครับเหมือนผมหยุดไปประมาณ สองสาม ซีซั่นเลยทุกคนที่เล่นเนี่ยเพราะว่าทำภารกิจ Champion Pass เอ้ยลืมบอกคุณผู้ชมครับคลิปนี้มี Champion Pass ด้วยนะครับแล้วก็สิริรวม ไอ ดี นี้ที่เราใช้ตังไปทุกคนครับผมนะตอนนี้ทีม สามร้อย บาทซีซั่นสองทุกคนผ่านตังผมไปแล้วทุกคนครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่ pass ทุกคนครับแต่ผมจดไว้อยู่นะทุกคนครับเพิ่งเติมเมื่อกี้ล่าสุดเลยครับสามร้อยนะครับเบ็ดเสร็จ สองพันหนึ่งร้อย บาทกับทีมมูลค่าล้าน เอ็ม สำหรับผมผมถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับประเดิมจากกิจกรรมแรกก่อนเลยทุกคนครับกิจกรรม November Mission ด้วยนะผมตอนนี้ผมเก็บแต้มมาแล้ว สามพันเก้าร้อย กว่าแต้ม ผมคิดว่าเดือนนี้เหมือนแต้มมันจะคูณผิดหรือเปล่าปกติเนี่ยเวลาแต้มบวกเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะให้เฉพาะ ไอ ดี สมัครใหม่เนาะแต่รอบนี้ทุกคนครับเหมือนจะคูณทุก ไอ ดี ครับเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดว่าเราจะแลกการ์ดไอคอนที่มันให้มาเนี่ยทุกคนผมคิดว่าเดือนหนึ่งเนี่ยแลกได้สองใบเลย นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแลกเป็นไอคอนเยอรมันกับบราซิลก่อนนะครับใบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บแต้มที่เหลือครับเอาไว้แลกน่าจะฮอลแลนด์แหละจากที่ผมดูครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวแต้มถึงแน่นอนทุกคนอาจจะเป็นคลิปหน้า สองพันห้าร้อย แต้ม นะครับแต้มผมเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บใบนี้มานะครับได้ตังค์ตรงนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม ครับมาต่อกันที่ Champion Pass ทุกคนครับผมตอนนี้เลเวลอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผมยังไม่ได้รับอะไรมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารับเลยทุกคนครับผมไม่ได้ทำภารกิจนะมันก็เลยได้แค่นี้ทุกคนหลักๆเหมือนมันจะเป็นภารกิจเล่น rank อะนะครับเวลาผมเล่นส่วนมากผมไปเล่น ไอ ดี ไก่แล้วนะครับทุกคนครับเป็น ไอ ดี สายฟรีซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมรู้สึกว่ามันมันถึงจุดที่เราโอเคแล้วก็คือขึ้นบอลดำซึ่งผมขึ้นได้แล้วทุกคนครับตั้งแต่ค่าทีมมัน เจ็ดแสนนะเนาะเพราะฉะนั้นผมถือว่าผมปลดล็อกแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้ครับโอเคไหมนะครับพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวรับมาเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวแต่ก็น่าจะยาวทุกคนครับเพราะว่าคลิปนี้ผมดองมาทั้งหมด สิบห้า วัน สองพันหนึ่งร้อย บาททุกคนครับกับ ไอ ดี ตอนนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับคิดว่าเฮ้ยคุ้มไหมนะครับแต่ต้องบอกว่าใช้เวลาเนี่ยหลายเดือนนะ นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ใช้เวลามาหลายเดือนโอเคครับผมของเราประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วก็จะมีการ์ดไอตัวลุ้นบวกแปดด้วยทุกคนครับลุ้นบวกแปดเนี่ยจะมาจากกิจกรรม Fun with Friend ด้วยนะครับหรือว่ากิจกรรมที่เล่นกับเพื่อนนะครับผมเล่นก็ครบแล้วทุกคนครับสองร้อยห้าสิบเมตร นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดกันทุกคนครับเดี๋ยวผมจะแยกการ์ดให้แล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าการ์ดเนี่ยน่าจะเยอะมากๆเลยเกือบลืมเลยทุกคนครับผมลืม Lucky Wheel ไปนะครับผมมีอยู่สามสิบสี่เหรียญครับสามสิบสี่เหรียญเนี่ยถ้านับจริงๆก็สิบเจ็ดวันอยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวสุ่มมาครับ skip แล้วกัน ร้อย เอ็ม เลยครับ ไอ ดี หลักผมเพิ่งได้ไอไอคอนมาคุณผู้ชมนะใบเนี่ยร้อยเก้าแล้วเปิดได้กุลิตด้วยนะ นะครับประเด็นคือเปิดได้กุลิตด้วยแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับเพราะว่าแบบเปิดเล่นขำๆกับเพื่อนอะไรเงี้ย โอ้คูปองยี่สิบครับ เออนานๆโชคดีครับแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ไง โอเคเปิดกันต่อทุกคนครับอีกสิบสี่เหรียญนะครับ โอ้ เอส วี ไอ พี เจ็ดวันคุณผู้ชม โคตรดีนะครับ โอเคอีกสี่เหรียญเนี่ยผมจะเก็บไว้ทุกคนครับผมจะแชร์ทริคนิดนึงครับสำหรับใครที่เล่นนะครับสำหรับอันนี้คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะเพราะว่าส่วนตัวผมก็เพิ่งรู้แบบไม่นานมานี้ทุกคนเวลาคุณผู้ชมจะเล่น Lucky Wheel เนี่ยนะครับแนะนำให้กดทีละห้าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกดห้าเนี่ยจะได้รับตรงนี้ทุกคนครับเหรียญ ซี พี สำหรับใครที่ไม่มีหรือว่าสำหรับใครที่เป็น ไอ ดี ใหม่ครับแนะนำกดทีละห้าครับถ้าคุณผู้ชมกดทีละหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ได้ตัวนี้ นะครับนี่ครับมันจะเขียนไว้เลยครับว่าสามารถรับรางวัลได้เฉพาะคนที่แบบเล่นอีเวนต์แบบห้าครั้ง สองพัน แต้มสำหรับ ไอ ดี ใหม่นะครับ สองพัน ซี พี เนี่ยผมคิดว่าสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทริคแล้วกันแต่บางคนอาจจะรู้แล้วล่ะนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่รู้นะก็กดทีละห้าจะดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็รับมาทุกคนครับสามสิบครั้งครับคลิปหน้าน่าจะได้เห็นใบนี้นะครับ หกถึงแปด ครับลุ้น Chelsea Ambassador ครับผมเริ่มจาก Lucky ก่อนเลยรุ่นครับกล่อง Lucky ครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดกล่องนะครับมา ลุยไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับหลักๆผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ครับแต่ต้องดูว่าถึงแสนหรือเปล่าเพราะว่าสิบห้าวันสำหรับผมเนี่ย นะครับควรจะได้นะสำหรับ เจ็ดหมื่น ครับเดี๋ยว แปดหมื่น ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับต่อมาจะเป็น บี พี ครับหรือว่าตังเนี่ยอันนี้เยอะอยู่แล้วทุกคนครับผมมีอยู่ เจ็ดพัน นะครับตอนนี้ มาหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นคุณผู้ชมครับตอนนี้ขึ้นไปเป็น สองหมื่น แล้วครับคุณผู้ชม สองหมื่นสองหมื่นห้าพันครับตรงนี้มาหมื่นเจ็ดยังไม่หมดนะคุณผู้ชม ขึ้นไปสามหมื่นสี่หมื่น นะครับอันที่จริงอ่ะเงินเนี่ยไม่มีทุกคนผมเผลอไปกดเปิดนะมันก็เลยทำให้แบบต้นคลิปเนี่ยมี เจ็ดพัน นะครับเหมือนมือมันไปกดจิ้มทุกคนแล้วก็กดไปเลยนะผมลืมไงเพราะผมออนไลน์ ไอ ดี ครับบาง ไอ ดี แบบไม่ได้ทำซีรีส์อะไรเงี้ยก็ชินกับการเปิดนะดีที่แบบไม่ได้เปิดการ์ดด้วย นะครับตอนนี้มี สี่หมื่นแปดพัน นะครับอีกสามสิบเอ็ดชิ้นครับ ห้าหมื่น เนี่ยต้องมีอยู่แล้ว นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับดูตัวนี้กันต่อครับอีกหกสิบเก้าชิ้นคุณผู้ชมมา ห้าหมื่นสี่พัน ครับ โอ้ หกหมื่น ไม่น่าถึงอ่ะ ห้าหมื่นสี่พัน คุณผู้ชมครับสิบห้าวัน นะครับอุ้ยเหมือนจะน้อยๆอยู่นะเนี่ย ก็ตกประมาณ สองหมื่น กว่าๆนี่จะเป็นการ์ดนักเตะด้วยครับผมเกินหนึ่งร้อยห้าสิบใบแน่นอนครับเพื่อเผลอเนี่ยอาจจะมีเกือบสามร้อยนะครับนี่ครับไอคอนใบนี้ครับไอคอนบราซิลนะครับการ์ดหลักๆเดี๋ยวขอดูก่อนครับ ว่ามีอะไรอีกครับลุ้นบวกแปดน่าจะมีอยู่ทุกคนครับเป็นการันตี นะครับนี่ครับลุ้นบวกแปดครับน่าจะมาจากหนึ่งร้อยห้าสิบนัดหรือว่า สามพัน นาที นะครับอันนี้น่าจะมาจากแลกเชลนะฮะสำหรับตัวลุ้นอ่า ambassador นะ เพราะผมเติมสามร้อยมันมีแลกเชลด้วยนิดนึง เสียดายที่มันไม่มันไม่คูณอ่ะ เฮ้ยบวกแปดผมหายไปไหนเนี่ยคุณผู้ชม ผมก็ว่าคุณผู้ชมครับผมยังไม่ได้รับทุกคนครับผมนะสำหรับ Fun with Friends Sorry ครับคุณผู้ชมรับกันหลายรอบหน่อยนะครับรอบนี้นี่ครับอย่างที่บอกครับสองร้อยห้าสิบแต้มครับจะได้ไอคอนใบนี้ด้วย นะครับโอเคผมรับมาทั้งหมดเลยนะครับ ของประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวจะได้ตังค์เพิ่มด้วยทุกคนครับ หกพัน เนี่ย นะครับโอ้ตังค์น่าจะได้เพิ่มอีกเป็นหมื่น เอ็ม เลยนะครับ โอเคเนี่ยสายฟรีก็ คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยนะครับส่วนตัวนี้ผมไม่ได้เติมนะฮะเพราะว่าตัวนี้เราเติมแค่ Champion Pass ครับน่าจะได้ประมาณหมื่น เอ็ม นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมนะตัวนี้อีก สองพันห้าร้อย ครับแล้วก็ตัวนี้อีก หกพัน เอ็ม ครับเบ็ดเสร็จเงิน หกหมื่นสี่พัน เอ็ม เยอะไหม เออสำหรับผมผมถือว่าเยอะนะครับสองอาทิตย์เนี่ยแบ่งเนี่ยเจ็ดวันนะครับ สามหมื่น เจ็ดวัน สามหมื่น อันนี้ผม happy นะครับ โค้ดโหมีแต่ตัวไม่ดีอ่ะไงก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้ อี พี สำหรับซีซั่นสองเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วผมจะพยายามปิดให้เร็วที่สุดสำหรับซีซั่นสองนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ใหม่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับอยากให้ผมทำทีมไหนก็คอมเมนต์มาได้คุณผู้ชม นะครับเพราะตอนนี้ผมเหมือนจะจับมาทุก full แล้วล่ะนะครับเหลือแค่คุณผู้ชมอยากเห็น full อะไรแค่นั้นเองครับตอนนี้บาซ่าทำอยู่ซีซั่นสามอันนี้เชลซีนะฮะแล้วก็สายฟรีเนี่ยเป็นเรอัลมาดริดตอนนี้ก็ถือว่ากำลังมันกำลังทำสนุกเลยสำหรับมาดริด นะครับ มาดูครับหลักพันมีหรือเปล่าคิดว่าน่าจะมี สำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบใบแรกครับปี hard work ครับ ไม่ไฟคุณผู้ชมแต่หลักพันครับ ฟุบมา หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ หลักพันอุ้ยแรดฟอร์ดครับ โอ้ปีซีซีผมเห็นในกลุ่มเปิดได้โรนัลโดคุณผู้ชม โรนัลโดบวกหนึ่งคือสามแสนสี่แสนเลยนะโอเคคุณผู้ชมครับน่าจะหมดแล้วทุกคนครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวคุณผู้ชมนะครับขายอีกไม่ได้แล้วโอเค ช่องคือแบบเต็มเลยทุกคนครับนั่งเคลียร์อยู่ประมาณหนึ่งเลยทุกคนครับใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับหลักๆตัวหลักพันเนี่ยยังไม่ออกเหมือนออกแค่แรดฟอร์ด นะครับอันนี้ตัวหลักหมื่นอันนี้ผมตีบวกนะอันนี้คือไม่น่าจะมีคนซื้อหรอกแต่ก็ตั้งไว้เผื่อฟุกนะครับก็ถือว่าตีกลมๆได้ทุกคนครับสามร้อยใบสำหรับรอบนี้นะครับสองอาทิตย์กับสามร้อยใบคุณผู้ชมมาดูกันครับคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใบครับหลักพันมีกี่ตัว มาลุ้นกันคุณผู้ชมครับ เอช จี หลักพันอยู่ครับ ฟึบมาบวกห้าเลยครับ โอ้ถ้าออก hard work นี่รวยเลยนะครับ สองพันแปดร้อย ครับผม เอช จี นะครับทีมคูใช่ไหมคนนี้ นะครับหลักพันมาเพิ่มอีกสามตัวมาต่อกันที่เซตที่สามนู่นครับเซตนี้จะเป็นเซตเป้งๆแล้วทุกคนครับเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยทุกคน อาร์ ที เอ็น เอช จี แล้วก็ ซี ซี ขอ ซี ซี ได้ไหม <laughs> จะได้จบๆนะครับขอ ซี ซี ได้ไหมโอ อบวกหนึ่งร้อย ผมว่าหลักพันมีนะครับหลักหมื่นเนี่ยต้องใช้ดวงสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม ขอ ซี ซี ได้ไหมปีอะไร โอ้โห ซี ซี จริงแต่โคตรกาก แบดลี่ครับ โอ้โห โอ้แต่การ์ดสวยนะคุณผู้ชม การ์ดสวยมากครับ background สวยมากครับ ซี ซี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าคลิปนี้จะมีไฟหรือเปล่าทุกคนครับถ้าจะให้ดีใบนี้ควรจะไฟ นะครับเพราะว่าใบอื่นๆเนี่ยต้องใช้ดวงเยอะนะครับสำหรับไอคอนกับบวกแปดนะครับ ไฟครับผม โครเอเชียครับ ซี เอ็ม ลูก้าโมดิชครับ หมื่นเดียวเนาะ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็โอเคครับหนึ่งร้อยสิบสองครับผมสำหรับโมดิชครับ โอเคผมถือว่าผ่านครับสำหรับใบนี้ครับต่อไปจะเหลือบวกแปดกับไอคอนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไอคอนไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับขอเอาลุ้นบวกแปดก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเอาทีละใบแล้วกันครับรอบนี้เอาเป็นไปนี้ก่อนมา ลุ้นบวกแปดลุ้นบวกแปดคุณผู้ชมครับสองใบกับการันตีหนึ่งใบ มา มาดูครับจะมีอะไรให้เราชื่นใจอีกหรือเปล่าครับ ไม่ไฟครับแต่น่าจะบวกแปดครับ นี่เลยครับ สามพันสองร้อย ครับโหชื่ออ่านยากมากครับไฟเถอะไฟเถอะขอร้องละ อีกสักใบไป นะครับ อีกสักหนึ่งใบไป
Nope.
ไม่ไฟครับโอ้พาเวลเน็ตเวทครับบวกเจ็ดมา ขอไฟขอไฟอีกสักใบนะ เอออีกสักใบหนึ่งนะ โอ้โห ที่จริงผมถือว่ามันออกปีดีแล้วนะทุกคนครับ บี ที บี เนี่ย โอกาสไฟสูงมากครับมาต่อกันที่ลุ้นไอคอนครับ ร้อยแปดเสร็จจะปิดด้วยใบกิจกรรมนะครับคลิปนี้อย่างน้อยมีไฟละถึงจะเป็นใบที่แบบเอ้ยมันลุ้นง่ายก็ตามนะครับแต่ผมถือว่า happy แล้วนะครับหลักๆถ้าขายออกหมดทุกคนครับน่าจะมีประมาณ แปดเก้า หมื่น ถ้าออกทุกตัวนะครับน่าจะได้อยู่ทุกคนครับโอ้โหแต่เสียดายไม่ถึงแสน เอ็ม ครับ ถ้าจะถึงเนี่ยต้องใบนี้นะต้องไฟนะ เออ อังกฤษ ซี เอฟ อังกฤษ ซี เอฟ ลูนี่เหรอ สองหมื่น ครับคุณผู้ชม ใบนี้จากฟันวิทเฟนครับ สองหมื่นสามพัน ครับผมเวนรูนี่ครับ อุ้ยอย่างนี้อาจจะมีแสน เอ็ม ครับคุณผู้ชม เห็นใบเมื่อกี้ไหม ใบเมื่อกี้เนี่ยการ์ดถือว่าไม่ค่อยดีนะแต่ไฟครับคุณผู้ชม ใบนี้ สองพันห้าร้อย แต้มครับครึ่งเดือนกว่าจะแลกได้นะครับเยอรมันไม่เอาผมขอบราซิล นะครับเปเล่โดอ้วนสองคนนี้เท่านั้น มาดูกันคุณผู้ชม ขอร้องละขอรวยหน่อย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหบาสเตียนครับ เยอรมันครับผม โอ้ สองพันเก้าร้อย คุณผู้ชมเดี๋ยวแถมสักนิดนึงครับพอดีเจมเขาแจกมาเป็นทางด้านของเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาแลกกันทุกคนครับน่าจะกิจกรรม buddy นะครับผมได้มาห้าเหรียญ นะครับตัวนี้ต่ำๆเราจะได้อีกประมาณ สองพันห้าร้อย เอ็ม ถ้าเกิดว่าดวงแย่นะครับเพราะว่าขั้นต่ำมันคือห้าร้อย นะครับห้าร้อยห้าก็ สองพันห้าร้อย นะแต่คิดว่าน่าจะมีสัก ห้าพัน อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดนี่เสร็จเดี๋ยวเราไปสรุปเงินกันทุกคนครับน่าจะมีสักประมาณ แปดเก้า หมื่นนะ นะครับรูนี่มาช่วยชีวิตคุณผู้ชมครับ มาดูครับ ฟึบมา หกพัน เอ็ม ครับผมใครที่แบบไม่ได้ใช้ด้วยครับผมนะแนะนำแลกได้นะสำหรับ ที เอ็ม Coin ครับโอ้ผมได้ใบนี้มา สี่พัน ครับ ถือว่าช่วยเราได้เยอะครับสำหรับตังค์ครับ ที เอ็ม Coin ตอนนี้ตังค์เรา เจ็ดหมื่นห้าพัน เอ็ม เอ้ยมีลุ้นแสนอยู่นะ นะครับลูนี่นะผมไม่รีบครับมีขายสองคิวใช่ไหม โอเค สองหมื่นสี่พัน แล้วกันทวนๆไปคุณผู้ชม นะครับแล้วก็โมดิตโอ้ แต่คิดว่าออกทุกคนนะครับมันจะมีคนซื้ออยู่บ่อยๆแล้วกัน โอ้แต่คิวที่ยี่สิบหก นะครับโหรอกันนานเลยครับตัวนี้ครับโอเค สามพันห้าร้อย น่าจะมีคนซื้อไปตีบวกอยู่นะครับไอ้พวกบวกแปดเนี่ยรอหน่อยแต่ผมคิดว่าออกนะครับ โหอันนี้ต้องต่ำฮะคุณผู้ชม แล้วก็บาสเซียนโหเสียดายมากครับใบนี้ เอาสัก สองพันแปดร้อย แล้วกันคุณผู้ชมครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมขายนะครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคนครับมาเดี๋ยวผมพามาดูครับผมนะสำหรับตัวที่ผมอยากจะเสริมอีกสามตัวครับหลักๆครับผมนะเหลือรุดกุลริดกุลริดเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยสักหน่อย นะครับอาจจะมีสักประมาณ สองสาม เดือนถ้าจะเก็บเอาตัวเดียวนะ แต่ยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของกุลริดครับ สามแสน เอ็ม ครับเอเดนอาซาครับผมนะอีกหนึ่งตัวครับราคาเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น อันนี้น่าซื้ออยู่ นะครับสำหรับเอเดนอาซานะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวทุกคนครับจะเป็นเปโดครับเปโดเนี่ยผมเปลี่ยนปีจากปีอัพนะครับปีอัพเนี่ยมันหายากแล้วก็ค่อนข้างแพงครับ
A few moments later.
โอเคคุณผู้ชมครับตัวหลักๆตอนนี้ขายออกแล้วด้วยนะครับผมรูนี่ครับ สองหมื่นสี่พัน ก็ตามราคาที่เราตั้งไว้เลยทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์ครับเป็ดเสร็จตรงนี้ สองหมื่นเอ็ดพัน นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้คูปองแล้วกันเพราะว่า ไอ ดี นี้คูปองเยอะมากคุณผู้ชมเป็ดเสร็จรวมกันประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชม โหเกือบแสน เอ็ม นะครับรออีกนิดนึงคือแบบได้แสน เอ็ม เลยอ่ะผมขออนุญาตรับเลยครับ สองหมื่นสามพันสามร้อย เอ็ม นะครับมานะครับนี่ครับเบ็ดเสร็จก็คือ เก้าหมื่นเก้าพัน ทุกคนครับมา เดี๋ยวผมจะรับตังค์ให้มาถึง หนึ่งแสน นะครับเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันครับโอเคครับผมคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนครับผมนะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมเลยครับหลักๆตัวที่เราจะเสริมถ้าเกิดว่าจะเสริมได้นะครับใกล้เคียงที่สุดตอนนี้ก็คือเปโดคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เรามีแค่ หนึ่งแสน เอ็ม ครับผมนะขาดอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น น่าจะสักสองอาทิตย์ผมคิดว่าน่าจะได้เพราะ Champion Pass เนี่ยเราก็ยังเล่นไม่หมดเนาะเหลือเลเวลยี่สิบเอ็ดถึงเลเวลสามสิบนะครับก็จะได้การ์ดไอ้พวกไอคอนการ์ดลุ้นบวกแปดการ์ดการันตีบวกแปดมาเปิดด้วยครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอะไรเงี้ยผมคิดว่านะครับน่าจะประมาณสิ้นเดือนเราน่าจะได้ทำอีกสักหนึ่งคลิปนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบครับผมนะสำหรับซีรีส์ทำทีมครับผมนะใครที่ชอบสายฟรีครับมีคลิปสายฟรีให้ดูครับผมนะใครที่แบบชอบติดปลายนวมเล็กๆน้อยๆครับผมนะอย่างซีรีส์ทีมสามร้อยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมลากันตรงนี้ทุกคนครับซีรีส์นี้ก็ถือว่าปลดล็อกไปแล้วนะครับสำหรับแรงบอลดำเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแรงให้รับชมนะครับเจอกันคุณผู้ชมครับผมคลิปนี้ลาแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ